จะดีครับฝากท่านพบกับหัวหน้าผู้นำทีมงานครับศิลปินหนุ่มจากอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามจะได้รับ รางวัลลูกกตัญญูปี 2553 จากสภาศิลปวัฒนธรรมจะดีครับรอยยิ้มหวานๆประสานเสียงประมือสักครั้งกับการมาของพระหนุ่มลำซิ่งอีสานพันใหม่สุรชัย ใจภักดีครับ พี่น้องเอ๋ยไผ่บัวเมืองอีสานสาวเศร้ายังฝ่าบ่าเสียงพิณเสียงล้ำยังดังโป่งไม่ได้เศร้าตัวจังใดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นี่แหละเพื่อนว่าไว้ ท่านบอกจากบ้านบ่เห็นดานแดนไก่บ่ไปหาเมียเก่าบ่มีความโห คุณเอามีความโหเต็มพุงเต็มปากสอนตัวเองบ่ได้ไปสิยองดอกว่าดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวยการเงินมันติดชีวิตมันปวดตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอหน้าบ้านยิ่งจนแทนอ ขอพรหลวงพ่อ ช่วยที อำเภอภาชีอยุธยา มุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่สวัสดีครับ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามหาเจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่โลกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อนิมนต์เรียนจันทจนขึ้นคอสำเร็จพลา ที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโก แผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วยขอบคุณแม่พวงครับ บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนในพ้นความสวย ฐานะที่ยังลมป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สวัสดีครับพี่น้องด้านหน้าเวทีครับพี่น้องบ้านหนองคาสวัสดีแม่สบายดีบ่น้องทางหน้าเวทีสวัสดีคุณแม่ด้านซ้ายด้วยนะครับ ชัดเจนมั้ละแม่ชัดเจนมั้ ครับว่าชัดเจนมาทางพี่เนอะ ขอบคุณผู้สาวพร้อมนะครับสี่สาวด้วยนะครับ หาบองนางเด้อผู้สาวเด้อ ขอบคุณรางวัลครับจากคุณแม่พ่วงเขาพร้อมนะครับ นี่แหละคนบยานผัว แดดอดเอาแม่แดดก็อดเอาว่าเป็นยังดองบุญบานเฮาห่อนกับโหดน้ำกันโหลดสงกรานต์ตัวเนาะ <laughs> เพื่อนหามแต่เหรียญโฟมแต่ว่าหามเหรียญน้ำ ให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่สุภูสุขคนครับพี่น้องครับ ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อนิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสมเด็จพลานที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโก แผ่บุญบันดา สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนในพ้นความสวย ฐานะที่ยังลมป่วยพ่อรวยโปรดช่วยนำทาง ที่แม่เลี้ยนหาหอมมากางเด้อแม่เด้อ หาหอมมากางทั้งหน้า ขอขึ้นเสียงปรบมือนานาเวทีครับพี่น้องผู้ใดปรบมือคอยรำคอยให้รวยเด้อครับพี่น้องโชคดีใส่ปีใหม่ไทยครับสงกรานต์นะครับมวลซืนสุปีนะครับงานเลื่อนมาประมาณ10ก็เถื่อนี่แหละอีแม่จังไหนก็เสียเวลาครับพี่น้องครับนำภาพพี่น้องพอๆครับนางเอกสาวที่สวยที่สุดในวันนี้นะครับ ศิลปินสาวสวยจากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเสียงปรบมือกับน้องอิ๋วนิรันดาต้นทองครับ เสียงปรบมือสักครั้งให้กับน้องอิ๋วนิรันดาต้นทองครับ
เชิญเดิน เชิญมาฟังทางพี่น้องพี่ทั้งหลาย ข้าสิยายเป็นกลอน เรื่องราวพ่อ หันมาดูทางพี่ อีสานเฮาเนาบอน บ่ว่าลำแลบอ่อนสะอ่อนโอ มวนยิน เมืองที่เฮาบ่สิ้น หีดเก่าของหลัง บ่ให้เสียเพพัง ต่อเติมเสริมไว้ อิ๋วนิรันดาต้นทองสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเด้อในตอนนี้สิลีลาวาทาบุปมาเสเรื่องเมืองบ้านทินอีสานขอจะตานไข่ต่อความล้ำสันที่นำมาจากสู่ฟังวันนี้มีหลายลำวัฒนธรรมลือซา ลือซาสืบกันมาแต่เขาคนเท่าแต่หลังไผ่อยู่ยังก็มีแต่ความสุขทุกบ่มีมาผ่านป่านวิมานละเมืองฟ้าปูป่ากุ้งหอยหน้าเลียฟัง เลียฟังฝนตกมาจากจนละคนได้เฮ็ดนาลมพัดกาตะเวนอ่อนสีแสงยามเมื่อแรงอ่อนเสียงมูสักกุณาอองของกินนี่มีมาหลายหลากธรรมชาติแต่งไว้เฮาได้อยู่กินละบ่ได้สิ้นละทุกอย่างพอมีประเพณีดาเดิม คอยเติมเสริมสาม วัฒนธรรมบ่มีวันละสูญสิ้น วัฒนธรรมบ่มีวันละสูญสิ้นคู่ธานินทินอีสานตลอดมาประเพณีสุดสวยงามตา ดินลำบุญกฐินพาป้าอยู่บันไดก็ลบมาเอาบุญบ้านเอาเดือนสี่บุญพระเวสสันดรเป็นตาอ่อนซ้อนแห่กันหลอนยามแลงเบิ่งคุมแต่จากเสียงกองเสียงแสงคุมกลางบ้านกับอากันละป้อนแงงคุมเนื้อกับมาแหงจากเสียงแค่ละเสียงพินเย็นยินประเพณีเดือนห้าเย็นชื่นอุราบุญมาสงกรานต์โฮมตุ่มมัวเฮาลูกหลานขอพรผู้เฒ่าน้ำบานตั้งสุขสำราญทั่วสถานทินแดนเดือนหกมาเอาบุญบังไฟผ้าแดงนังไอต้มใส่ห้องขบวนคุมบันไดเสิงมาเป็นตามวนบังไฟบอกขึ้นเขาแห่งพากันมวนต่างกะเฮเสสวนสวนเอากันลงต้มบ่มีลมประเพณีแต่เก่า แต่เก่าอ่านนี่เพียงแต่เบาย่อขึ้นละบางตอนขอหาบตอนเข้าสู่เมืองอีสานสุขสำราญงามตาสู่อันละเพียงอ้อมอ้อมไปนาอาหามเมืองมุงไผ่กะไม้มาดมุงอีสานให้องเฮืองบ่สร้างเรื่องหรือเหตุกระทำพิเศษกิจความดีที่อีสานเฮานี้สามัคคีไว้มีน้ำใจปันแบงปันแบงอย่าได้แหนงนายหน้าสนเสื้อบ่แบ่งกันเว้าสำนีสากวันนอกกลอนก่อนได้มันผิดไป โปรดอภัยเหียมบาง ขอบคุณคุณแม่พวงคนสวยค่ะ แม่พวงคนมักมวนเป็นตามักมวนอยู่ได้แม่เนอแต่เกือบกับใส่คนละกิ่งแหม แม่หลงบ่แม่หรือจังใด เพราะกิ่งเดียวกันอยู่ติดแต่ว่าถุงเท่าคนละข้าง เสียงปรบมือดังๆค่ะสวดๆเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจค่ะขอบบุญขอบคุณเสียงปรบมือจากพี่จากน้องเนาะเพิ่นจังได้ว่าเสียงปรบมือดังน้ำทิพย์ชโลมใจพี่น้องค่ะที่ค่ะเสียบ่ได้นั่นก็คือกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องค่ะก่อนอื่นก่อนไกลค่ะ10 นิ้วน้อยๆของอิ๋วนิรันดาต้นทองอันดับแรกขอกราบคารวะไปยังเจ้าที่เจ้าทานค่ะว่าจังใดค่ะคุณแม่พุ่ม ลูกเทน อ๋อมันเป็นเทรนสมัยใหม่ เอาแม่คนงามเนาะเด่นเบิร์ดสุหม่องสุบอนแม่นใส่หยังกะงามใส่หยังกะเด่นกะยังว่าเลี้ยวไปเนี่ยไป หน้าขาวเปิ้นเวินป่านสาวซ้ำน้อย บ่แมนค่ะแม่บ่แมน15 14 ปีกะว่าแน่บ่แมน15ดอกนะคะขอบคุณขอบคุณทีมงานเจ้าภาพนะคะมื้อนี้เฮาแบบ มาแบบมินิคอนเสิร์ตแบบว่างานกินเลี้ยงกันเองกันเองเนาะ สวัสดีท่านอาจารย์จางพระซาวค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านอาจารย์มือมิกค่ะโอ้คุณนาคุณตาเนาะอาจารย์เนาะ สายจอบสายจอบทางรอยเอ็ดเอานะคะเดี๋ยวยกที่แรกแหกที่มันนะคะเมื่อนี้คอยเป็นคอยไปเนาะนะคะสำหรับผู้อยู่ทางพุ่นก็เต้นอยู่พุ่นก็ได้เนาะเอาสามล็อกเมื่อนี้ขอบคุญขอบคุณทาง คุณแม่เด้อคุณยายนะคะนั่งอยู่ทางพุ่นฮ้อนบ่แม่ฮ้อนบ่ โอ้ยขั้นหายใจบ่ค่อยออกกับเปิดออกหายใจจักหน่อยก็ได้เด้อแม่เด้อมันย่ำหัวเว้นแหงฮ้อนแหงเอายันอีแม่หันใจลำบากเอายกที่แรกแหกที่มันเดี๋ยวบามอบหน้าที่แก่บ่าวแอมนะคะสุรชัยพาพี่น้องฝากตอนความมอนความซืน
ถัดไปครับน้องอิ๋วนิรันดาต้นทองนะครับ มันเอากับอดเอาเนาะแม่เนาะอีแม่เกดไปทางไหนเนาะแม่เกดได้ยินข่าว เอิ้นแม่แล้วล่ะแล้วลูกสองแล้วแม่ <laughs> เกดไปทางไหนสารวัตรแซมไปทางไหนมารายงานตัวเด้อนะครับ นะครับช่วงนี้ครับ ขออนุญาตใบอ้อย่อคู่สกรครับบ่ฟ้าวดอกอีแม่มันฮอน ธรรมดาหมอลองหมอล่ำขึ้นหานมาต้องใบอ้อย่อคู่ <laughs> ไอ้ยังก่อนลูกสีเตือนตี บ่ <laughs> ให้เอื้อนเอื้อยก็ได้ดอกเอื้อนดอกแม่นั่นน่ะ เอื้อยเกตที่เก่าหันละเอายกที่แรกที่หวานครับคุณแม่ครับเพชรตามเหตุขีดตามข้องสกอนนะครับตามให้เดี๋ยวเสือของเฮาทรงมีแห้งนะครับใบอ้อย่อครูเลยถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความหมู่ให้สกอนคุณพ่อบุญเชิญบุญศรีท่านอาจารย์ไพบุญเสียงทองท่านอาจารย์ทวีศักดิ์พรอำพลท่านอาจารย์วิรัตมาแข่งขอย่อไว้เหนือที่สูงสุดสกอนผู้คาวันนี้เครื่องเสียงดังดีเวทีมาตรฐานครับทีมงานคมสาวมินิอิปิ <laughs> เริ่มกับเฟี้ยวฟ้าวการดนตรียกที่แรกที่หมานครับคุณแม่ครับใบอ่อนยาคู่สกอน โอมละนอ แล้วจังว่ากุกุสันโธโคนาขมาโนกัสโปโคตโมจังว่าสีเอ้ยสี ลาสีอริยเมตไตโย แก้วทั้งสามประการจังว่าคุณในคุณคุณบิดามารดา ว่าคุณโคบาอาจารย์ถึงคุณศีลคุณทานจงมาปกมาบังจงมา กัง มา เลื่อม มาลัง ไว้ คือบางลำโพงแถเลียวเห็นกันบ่น้อ โอ ละน้อ พี่น้องใหม่ชาวไทยเอ๋ย อีแม่มาฟอนน้ำกันเด้อ เดี๋ยวฉันคุณแม่ฟอนน้ำกันอีแม่ อาจารย์จังเพชรทางหลังเด้อครับน้ำเด้อน้ำปานะอยู่ด้านหลังนะครับ เอยเกตผ้ามูผ้าพวกเต็นเด้อเอยเกตเด้อ ลูกเศร้าน้อยนั่นล่ะปีนี้ใหญ่แล้ว ละแมนว่าเดินนางละแมนว่าเดินนางงูนามานี้ละบุษาตุเดกาสิยอมือน้อมมาคุณละโคมอ่านสาธุเดกาสิยอมือน้อมคุณโคมอ่านคุณอาจารย์ขาสิยกใส่เก้าบยำเก่าแก่สนามทุกติดสาได้ละแม่สแวกำแม่มาลำงำโกงโอ้ยคุณแม่เปียเสมอละไม่ชกแข่งลำมันนี่โลกกี่กวางจากกะมาละเมื่นแผ่นโลกกี่กวางจากกะมาละเมื่นแผ่นละอินบ่มย่อมแทนคอยมาซอยปองปัญญาเสียมก็เสียมเทียมยอดเท่าว่าแห้งเกิงไปสารสาธุเดินทั้งบาดาลคุณขุดนาคเนาในเต่าจอมใจเจ้าทอละนี่เป็นแม่จอมใจเจ้าทอละนี่เป็นแม่มาแลละบอกไอ้ป่องไหลไฟมันดันผู้ขาลังหาเขาลองโอ้ยคนแม่ยาให้ทองถึงคิงละเวละมาคนกอมคนเด่นป้อมมาคนละใส่ขอบคอยออกมาหาระรวยกับได้ยศคมได้มาคนให้แหนเตียนเย็บแป้นเป็นแผ่นเล็กแดงแห้งเด้อแม่แห้งเด้อแม่แห้งแก่ปานเจ็ดสารอาบาบมันทั้งไทยคนไม่ไปนี่คมไทยออกปองคนไม่ไปนี่คมไทยออกปองก็ไม่คำมองไอ้มาเขาใส่หูบอลบ่หูผิดเหตุของธรรมสาธุเด้อจงอโหสิกรรมใจกับผมงมดนคนโคตนคู่กลางซ้อนสั่งละมานั่งเจ็ดเก้าจะมองเสาอ่อนเศร้าอ่องปากเป้าให้ไหลเลื่อนปันรถปวงโมคนเจ้าสนเดินสมหัวสองเสียงคนห้องปานสีหัวสองโอคู่ลุงและป้าเอ่ยความเอาขอให้เขามาซอยดัดแปลงอย่าไม่แข่งกะยาบาทางกันปอน อาจารย์ขาทวีศักดิ์เป็นสื่ออาจารย์ขาไพบุญเป็นสื่ออาจารย์ขาลาวิรัตเป็นสื่อก็ลือสถานบันฟ้าลงบน ลวงบนละบันฟ้าลงบน ขอเสียงเขาบ่มีผัวดังๆในเร็ว <laughs> บ่มีผัวแต่ว่าลูกติดแม่นบ่เอ่ย ฟ้อนน้ำกันเด้อผู้สาวด้านหน้าฟ้อนน้ำกันเด้อ ละแม่นว่าเด้อนางละแม่นว่าเด้อนางว่าเศร้าสมดาวว่าเข้าไก่ดันดวนเศร้าสมดาวว่าเข้าไก่ดันดวนละสิขวัญสักใสว่าชมไม่บางดงล้อเหลียบทรงว่าดงดานสังเขาไปลำเมาเหมือนล้อเหลียบพอน้องนำใบผู้จันได้สมบัติละกันละพันเหล่าจันได้ต้นบัติละกันพันเหล่าลำมาโลดปวดเป้าและเป็นละโผงงามรอเมืองกำเขตทินสายเหนือเกียรนี้น้ำไก่กันพันต้นมาโดแดนดาวว่านาสองการกองละมันกองกัดเกี้ยวละเป็นละปุ่มแกงโยนลมมาโยนอายุงย่างดังเบือลมมาโยนอายุงย่างดังเบือมือสิบมือสิปั๊มไปคอยไปตามป่าไม้ที่ย่อยหำบรรพูดูตะการแนวนกสังล่างมันแล้วเซลเซลออรอมุมปุ่มปินเซลเซลออรอมุมปุ่มปินเปิงมันเป็นสัตว์เสียวมาชมไม่ไกลกองนกทอห้องเพียงความสังการก้อยคนแอกะท่าคันสมแซวกะแอวว่าวันเดินหงเหินใหญ่ไปสวนแสนเหล่าและกันเป่าเป่าห้องท้องขาได้แห้งนกใส่ทวงเหนือถึงงาพ้นเด็กพ่อเพียงบักกะนักตามหินก่อนตาสอดสิ่งมาเล็งโดโคเนืองแล้วจึงครึ่งเมืองก่อนละเห็นกึ่งใกล้กันฉันชมพูอดูก่อนศีลาฉันชมพูอดูก่อนศีลา